สวัสดีครับวันนี้ผมไทยเกมชื่อว่า Little Nightmares เอาละครับเราจะมาเข้าปราสาทหอคอยเอ่อเป็นเสาสัญญานั่นเองเราชนะบอสตัวร้ายอย่างนักขายประกันมาแล้วก็ภาษาอะไรแค่ประตูใช่เข้าไปกันเถอะ แล้วหมวกเราก็มันก็หายไปเลยนะเออ เออเข้าเข้าโอ้โหมีการปิดประตูแบบ slow motion ชิเมนเด้งด้วยชิบหายแล้ว เฮียเดี๋ยว เอ้ยมันเหมือนอยู่ในทีวีเลย เอ้ยแต่รอบนี้ไม่ slow แล้ว เฮ้ ประตูจ๋าฉันมาแล้ว ครั้งนี้น่าจะไม่มีใครขวางให้อีกแล้ว แหมเปิดรอเลยนะ เอาเหรอเราเข้าไปดูกันเถอะ ฮะ พูดอะไรวะ อ๋อเข้านี้น่าจะไปนู่น คิดว่างั้นนะ เฮ้ยเดี๋ยว ฮะ ฮะคืออะไรวะ ฮะกวนตีนนะเนาะ โอเค โอ้ยโอ้ โอ้ก็เหมือนวาร์ปไอ้เหี้ย เข้าไปดูกันเถอะ วิ่งได้เนี่ยลืม ไปไหนวะ โอ้โห เอ้าเสียงเพลงหาย เฮ้ยมีเสียงเพลง โอ้ย เดี๋ยวนะ เอ๊ะ กลับมานี้ฮะ เหี้ยแล้ว คุณอะไรวะ เสียงเพลงเหรอ โอเค ตามเสียงเพลงเหรอ วันนี้มีไหม โอเคมี โอ้ ตามเสียงเพลง เงียบไม่น่าใช่ เงียบเกินไป อันนี้เสียงดังฟังชัดอันนั้นล่ะ เออเออตัวเราไม่มีเรืองแสงเออถ้าจะดูตรงที่ไม่มีเรืองแสงเนาะคิดไปเลย ไป มีเรืองแสงไหม เฮ้ยมี ห้องนี้ โอเคเรามาถูก ให้มันออกแบบปราสาทวะ นี่มันปราสาทไร้ขอบเขต โอ้ละ อันนี้ไม่มี อันนี้ อันนี้ถูกต้อง เอ้ยเงาอะไรวะ เอ้ย ห้องนี้มีเสียง ห้องนี้มีเสียงเปิดไงวะ เออ อ๋อ ก็ไม่ฉลาดเลยนะกูเนี่ย ลืมไปผลักผลักห้องนี้ห้องนั้นจะเปิด โอ เค ไปไปไปวิ่งวิ่ง เออแค่นี้เอง ปึ๊บ โอเคห้องไหน ห้องนี้ โอเค เฮ้ยทำถูกเว้ยรอบนี้ เอาน่ากูไม่เจอบอสแล้วมั้ง บอสไปหมดแล้วไหม โดด โอ้ยประตูเปิดเลยประตูเหี้ยอะไรเยอะอย่าง อันนี้เงียบ ใช่ว่าประตูสุดท้าย ใช่ โอเค เออ ไม่มีเดี๋ยวห้องนี้ ไม่ใช่จะบอกห้องนั้น ใช่ไหม เสียงเพลงอยู่ไหนวะ อันนี้ไง เดี๋ยวนะ อ๋อ เชี่ยกูว่าอ๋อไม้ผลักได้ งั้นกลับกลับก่อน เออกลับห้องเนี่ย เออ กูว่าอยู่เหมือนผลักได้ โอเคโดดเข้าไป อ่ะฮะ แล้วกลับมาทางเดิม ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบเรามีเวลาอยู่ ถูกต้อง ห้องไหน ห้องนี้มี เฮ้ยถูกละห้องนี้ เข้าไป โอ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยเธอคู่หูจ๋าฉันมาแล้วซีดฉันมาแล้วโมโนพวกนี้กำลังไปหาเธอ เร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว ใกล้ยังวะ อุ้ย ใกล้สูงสุดแล้วมั้งเนี่ย เออ เปิด เออเข้าไปได้นี่หว่าอ้าว โอ้ยเจอละ เสียงเพลงที่คอยช่วยฉัน ฮะฮะเดี๋ยวเสียงอะไร เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห อะไรวะตัวเยอะโห เอาเฮ้ยเพิ่งเพิ่งเด้งเห็นเหรอเนี่ย เฮ้ยไม่นะตัวจิ๋วฉันทำไมกลายเป็นอย่างนี้ ห่วงซะด้วย อุ้ย ไม่ให้ด้วย แล้วให้กูทำอะไรอ่ะ ให้กูออกห้องด้วย กูต้องทำไงนะก็บอกกูที เฮ้ย กด V อ่ะกดเออเดี๋ยวนะ กดตรงไหนใน ตรงนี้กูวะ เก็บมาใหม่ก่อน เอ๊ะกดในคีย์บอร์ดแล้วทำอะไรไม่ได้เลย อ๋อเฮ้ มานี่ ไอ้เหี้ยกูหาตั้งนาน โอเค แป๊บนึงนะ มันเอ๊ะ ทำไมมีค้อนวะ เอาค้อนมาทำอะไรวะ มึงอย่าบอกนะให้กูสู้ หรือว่า เอาจริงเนี่ย ใช่อย่างงี้เหรอ เฮ้ย กูคิดว่ามันน่าจะใช่อ่ะเออใช่ โอ้ เฮ้ย โอเคนั่นอันนี้รู้สึกน่าจะได้เวลาหนี มันไล่กูจริงมันเป็นบอสจริง <laughs> ใจเย็น อย่า อย่าแดกฉัน อุ้ยเฮีย แม่งวิ่งติด เอาวิ่งดิรออะไร วิ่งเลยรู้แล้ว วิ่งเลี้ยวสวย มาดิไป เฮ้ยโห เอ้ยใจเย็นเราขอโทษเราขอโทษ เราจะไม่ทำอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอเค โอ้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยขอโทษครับขอพี่เฮ้ยผมขอโทษใจเย็นดิโอ้โห ไล่สุดเหลือเกิน เอาละเอาละแม่งจะแดกกูแล้ว น้องที่น่ารักกูจะแดกกูแล้ว โอ้โห เราขอโทษเราไม่ตั้งใจอะมันมีค้อนให้อะ เอาละ โอ้โห เดี๋ยวนะ ตรงนั้นไปได้มีมาแล้ว โดดหยิบ ขวามานี่ เดี๋ยวลาประตูแล้ว เอาไปจะโดนไล่ได้ เร็วเข้ารู้สึกมันจะมาเร็ว โอเคโอ้ยมันมาจริง เอ๊ะเดี๋ยวนะ แป๊บนะ แป๊บนะทางนี้คืออะไรวะ เอาเช็คก่อน ก็กลับมาทางเดิม จะบอกกูนะ เอาจริงดิ อ่าแม่งเอ้ยด่าความเฮ้อ กูคิดไปแล้วว่าจะไม่ใช่ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็ไม่คิดว่าจะตบกู แป๊บนึงนะมันให้กูทำอะไรวะ เฮ้ยหรือว่า มานี้มานี้ อ่าฮะ โอ้โหแม่เจ้า กูต้องรอสินะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มันวิ่งได้ด้วยเหรอเวลาถือขวานเนี่ย เออ แม่งเอ้ยกว่าจะทำได้ไอ้ฮะ โอ้ยมันยากเลยตอนกว่าจะทำได้เลย เพิ่งผมเพิ่งรู้ว่าแบบเวลาถืออาวุธวิ่งได้ด้วย <laughs> อันนี้เพิ่งรู้ เล่นตั้งนานนี่เฮ้ยจะจบอยู่แล้ว เอาล่ะกูอยู่ไหนอีก เอาล่ะกูอยู่ที่ไหนละประเด็น มันจะเงียบเหงาซะจริงๆ อ่าไปไหนวะ วิ่งได้นี่วะ เฮ้ย อะไรวะ อ้าวเฮ้ยมีขวาน ฮึบ ดึงออกมา เออ คืออะไร ทำลายประตูเหรอ จัดไป โอ้โห ประสาทจะเละอยู่แล้วเดี๋ยวนะอันนี้ไปไหน อันนี้โผล่นี่ อ่าฮะอันนี้โผล่นี่ นะ โอ้ โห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  ใจเย็นไอ้น้อง แล้วกูจะไปตรงนั้นยังไงวะ อืม อุ้ยรีบกันเลย รอบนี้ไม่ยอมปล่อยแล้วสินะ เรียก โอ้ย โอ้ยไม่ โอ้ยากว่ะเชื่อรอบนี้ยากว่ะเมื่อกี้ง่ายอยู่นะแต่รอบนี้ยากว่ะ
A few moments later.
ไม่เคยตีไม่ถูกไอ้เหี้ยกูจะบ้าทำถูกแล้วแต่ไม่ตีไม่ถูก คนน่าเสียเลย เอาใหม่ดิ ฉันไม่น่า โอเคฉันจะไม่พลาด วิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง เอาล่ะวิ่ง วิ่งเออเคาะระฆังสักทีเฮีย มึงพังยากจังล่ะฮะ แหมกูก็วนตั้งนาน เออกูว่าดอกสุดท้ายแล้วอันนี้ อันนี้ดอกสุดท้ายแล้ว แม่งเอ้ยกูแล้วใจเต้นกูพูดไม่ออกไม่ทำอะไรอย่างนี้ เอาล่ะ เชื่อกูมันต้องไปทางนี้ ไม่เจออะไรแน่ๆ มันต้องเจออะไรแน่ๆนั่นไงกูว่าแล้ว มันทำไมมันมีแต่ฝั่งนี้วะ อ่ะ ทำไมมันอยู่แต่ทางฝั่งขวาวะ โอ้ครั้งเดียวแล้วทำไมครั้งนี้อ้าวไปไงวะโอ้โหงานหยาบ อุ้ยไอ้เหี้ยต้องเร็วเนี่ย อันนี้น่าจะไปฝั่งนู้น เฮ้ยแอบแม่ง มึงยังโดนกูอีกเหรอ กูจะเก็บขวานไอ้เหี้ยขวานอยู่ไหนวะ เฮ้ยแม่งขวานอยู่บนเอาชิบหายแล้วงานนี้ โอ้โห เอาจริงดิ อ๋อ เดี๋ยวนี้มือมึงเอาลวดไม่ได้เหรอ มาเลย โอ้ยไอ้เชี่ยยากว่ะไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูขอทวนก่อน โอ้ยมือยังถึงกูอีกอะ โอ้ยกูนึกว่าจะไปฝั่งนู้นเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยนี่มันลาดบอสชัด โอ้ยแม่งวิ่งติดอ่ะเหี้ย แม่งเฮ้ยกูพลาดจังหวะอีกแล้วโอ้ย มันมันทำไมเดินพลาดวะเออใช่มันเดิน
Two thousand years later.
เออโอ้โหกว่าจะได้ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ยกูทำเป็นชั่วโมงเลยไอ้ เฮ้ย โอ้ย อ๋อ ใจกิ้ว แม่งเอ้ย ใหญ่กอริลล่า มันตบบังหัวกูหลายรอบแล้ว ฉันจะ เอ้าแม่งเอ้ยมันทำไม่ง่ายกูก็ทำให้มันยากไอ้เหี้ย อุ้ยนานอยู่นานอยู่เอาใหม่ สักที เออ เฮ้ยเฮ้ยกลับร่างเดิมใช่ไหม ยังเหรอยังไม่ยังไม่จบอีกเหรอฮะ หลายรอบแล้วไอเนี่ย เออกลับร่างเดิมแล้ว โอ้โหเสียอย่างนี้ จำฉันได้ไหมเนี่ยจะโกรธแค้นฉันเลยนะจะขอโทษฉันไม่ตั้งใจ ชิบหายแล้วทำไมเหมือนลาดบอสจังวะ เอาไปดิเอาวิ่ง โอ้ย เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ว้าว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  เดี๋ยวทำไมมันเยอะจังอะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูรอดได้วะ เอาแม่งเลยอย่าไปทางนี้อีกไอ้ห่า เฮ้ยอย่าโดดสวยโดด วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้ยเอา เฮ้ยรอด้วยดิ เฮ้ย เฮ้ยรอบอกให้รอบอกให้รอเฮ้ยเฮ้ยขึ้น ขึ้น เฮ้ยเฮ้ยโดด เฮ้ยโอ้ยเป็น เดี๋ยวมันก็ไม่รอกูเลยแม่งไม่รอกูจะจบคลิปไอ้เหี้ย อย่าเฮ้ยเดี๋ยวอย่าโซโล่อย่างงี้ วิ่งจับมืด นั่นแหละนั่นแหละ โดดจับไป เฮ้ยดึงขึ้น ดึงขึ้นแล้วดึงขึ้นดิดึงขึ้นทำอะไร เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้เลย เดี๋ยวมึงจะหนีกูไปงี้ ไอ้นี่ มึงเขียนแก่ตัวจังวะ แม่งเอ้ยหนีไปหน้าด้านเลยเหี้ย เหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวทำไมมันหักดิบจังวะ เกม ฮัลโหลอยู่ฉันก่อนฮัลโหล โอ้ยเอาไม่เฮ้ยตัวเฮ้ยตัวฉันยังไม่เป็นไร คืออะไรวะเหี้ยทำไมมึงปล่อยกูลงงั้นน่ะ เราอยู่ที่ไหนเนี่ยเออสับอ้าวฉันเนี่ยยานกูนะไปทางขวาทางขวาต้องมีอะไร เฮ้ยแต่กูเหยียบสิ่งนี้ได้เว้ยเหี้ย ตอนแรกกูนึกว่าสัมผัสไม่ได้เหรอ โอเค ไปไหนวะเอ๊ะ เฮ้ยอะไรวะ ฮึบ เฮ้ยทางขึ้นดีๆก็ไม่ขึ้นเฮ้ยอย่ามีตาเหี้ยอะไรเนี่ย วัด เดี๋ยว เฮ้ย ใครมองไม่เห็นหน้าเลย คืออะไรวะดวงตาแต่ละคน เชี่ยอะไรวะเนี่ย กูเป็นพระเจ้าโลกใหม่เหรอ โอ้ยเชี่ยน่ากลัวจังอะ โอ้ยเชี่ยอะไรครับเนี่ย โอ้ย วัด คืออะไรกันเนี่ยวะ ฮะ เอ๊ะ กูต้องแตะอะไรไหมไม่ได้วะ แม่งเอ้ยกูนั่งเหงาเลยกูช่วยตั้งนานไอ้เหี้ยซีด มึงนะมึง ทำไมมึงทำกับกูได้ลงคอ โอ้ยเฮียโตด้วย เฮ้ยตัวโตเฉยเลยอะไรครับเนี่ย โอ้โห ทำไมมันคุ้นๆจังวะ ฉากมันคุ้นๆน่ะ เหมือนในหมวกเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงเริ่มใช่แล้วนะถ้ามึงใส่หมวกก็ใช่เลย เฮ้ยอย่าบอกกูนะ คงไม่ใช่มั้ง เดี๋ยว เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละใครเนี่ย มึงก็ไอ้หมวกนี่ มึงคือไอ้หมวกอะเนี่ยเอาที่กูเล่นมาตลอดเนี่ยกูสู้กับตัวเองเหรอ คือตัวปัจจุบันสู้กับคนอนาคตเหรอไอ้เหี้ยโคตรวนลูป เฮ้ยไอ้เหี้ยวนลูปสัตว์ ที่สู้มาตลอดคือตัวเอง เหี้ย ไอ้สัตว์โคตรพีค ไอ้ที่สู้ๆมาตลอดคือตัวตัวเองเลยเหรอตัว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 จริงอ่ะ เดี๋ยวฉากนี่มัน ไอ้เหี้ยใช่เลยเป็นฉากเริ่มเกมเลย เอาที่เล่นมาตลอดคือแบบเป็นตัวกูที่แบบมาเป็นตัวกูที่แบบมาปล่อยตัวเองงี้เหรอ ใช่ไหมอารมณ์มันเหมือนมาปล่อยตัวเองอ่ะ อันที่เอาตัวซีดไปคือ คือแค้นเหรออันนี้คือแค้นเหรอตัว ในปัจจุบันไอในอนาคตอะแค้นตัวเราเลยเอาซีดไปเหรอ แล้วตัวเราที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ก็เลยไปช่วย ว้าวเหี้ย ไอสัตว์วนลูปสองคนเลยเนี่ย ภาคแรกอะไอ้น้องก็วนลูปเว้ยแบบมันฆ่าตัวเองอีกคนนึงเพื่อกลายเป็นอีกคนอะไอ้เหี้ยเหมือนอันนี้เหมือนกันเว้ย เหี้ยจบว่ะ ไอ้เหี้ยแต่ว่าโดนบั้งหูไปก็เถอะกูโดนไปกี่ทีก็ไม่รู้ น่าจะเจ็ดแปดทีเหี้ยโอ้แม่เจ้าโคตรพีคเลยแม่ก็ โอ้ยแม่งก็จบจบแบบได้ช้ำใจมากเลย เย้ย จบได้แบบ จบเป็นไงว่ายังไงนะจะบอกว่าดีก็ไม่ดีเฮ้ยมันก็ดีอ่ะ จริง โอ้โห ไม่จบแบบพีคไปเฮียจริงๆข้ามเพลงไงวะ เฮ้ย แหมเฮียโอ้ยเฮียใครจะไปคิดว่ามันจะเป็นแบบอย่างนั้นวะ คือตัวละครทั้งคู่อ่ะแม่งวนลูปทั้งคู่เลย ตัวภาคแรกอ่ะเหมือนแบบมาฆ่าตัวเองอ่ะเป็นตัวที่โตแล้วอ่ะแล้วฆ่าปั๊บเพิ่มขึ้นเป็นใหญ่แทนอีกทีอ่ะส่วนตัวอีกเราของภาคสองคือ คือเป็นตัวเราที่ออกจากทีวีมา เพื่อมาตามหาแล้วช่วยตัวเอง กูเข้าใจเหตุผลแล้วทำไมทำไมไอ้หมวกถึงเอาแค่ตัวตนของน้องน้องไป ก็ที่แท้คือกูแค้น <laughs> พูดง่ายๆคืออยากล้างแค้นเหรอ อารมณ์มันเหมือนได้ล้างแค้นอ่ะแต่แม่งก็โดนตัวเองขัดขวางอยู่ดีอ่ะ มันรู้อยู่แล้วอ่ะ มันก็กลายเป็นวัฏจักรลูปไปดิเชี่ย ไอ้มันก็เหมือนลูปอ่ะพูดตรงๆเลยมันเหมือนลูปไปลูปมา เชี่ยมันจะบ้า มึงเล่นในการลูปอะเนี่ย ให้ตายเถอะ ไม่มีอะไรพีคอะไรเงี้ยแล้วแล้ว stop เชี่ยยังไงวะเนี่ย รอสักหน่อยก็แล้วกัน
Two thousand years later.
เอาละครับผมน่าจะจบแล้ว อี พี นี้ มันน่าจะจบแบบจบแบบพีคเกินอะไรจบโอเคครับผม มันน่าจะจบลงไปเพียงเท่านี้ ภาคสองส่วนภาคสามผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้เล่นไหมเพราะผมก็ไม่มีเงินซื้อมันแต่อาจจะขอยืมเพื่อนหรือคนที่รู้จักเอามาเล่นดูโอเคครับผม เดี๋ยวผมลองดูครับผม ถ้ามันหาได้นะ ผมจะเอามาเล่นให้ดูว่าภาคสามมันเป็นไง อาจจะเล่นคนเดียวเถอะไม่มีคู่หู โอเคครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมอ่านหนังสือนะครับบ๊ายบาย